เอา นี่จ้าได้แล้วจ้ามื้อนี้พี่น้องสะระแหน่แล้วก็ไข่สามฟองจ้า
แซ่บมากจ้ะพี่น้องเสร็จแล้วจ้า
ผักหมดพี่น้องผักหมดจ้าก็เลยมานั่งกินอยู่ก็เลยมานั่งกินอยู่นานผัก แม็กกี้ แพมเพิร์ด แม็กกี้ แม็กกี้มาเคลียร์ดอกไม้แม่แพมแพมบอกลูกมึง ดอกไม้สิตายลูกไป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  เออไปนอนนี่หันละไปนอนนี่กับโมไปลูกไป บูดีบูดีแลน บูดีแลน ย่างเอาก็ได้เด้อย่างเอา ย่างเอาก็ได้เด็กลูกเดี๋ยวหัวสีหัวซักหัวคว่ำ น้องพี่น้องโอ้ยมีความสุขจังเลยพวกเจ้านี่เนาะ นอนตากแดด เอา สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีตอนไอ้ บ่ายๆค่ำๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หกโมงแลงแล้วจ้าพี่น้องฝนว่าจะมาตัดไอ้สะระแหน่ไปใส่ลาบจ้าพี่น้อง ว่าจะมาตัดไอ้สะระแหน่ไปใส่ลาบจ้า สะระแหน่กำลังงามเลยค่ะพี่น้องสวยมากเบื้องต้นเขาจ้าพี่น้อง สวยจริงๆจ้ะ นี่แต่ต้นงามๆจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู จะเอาไปกินกับลาบจ้ะสะออนไหมจ้ะอ่อนซ่อนเพิ่น โอ้ยเกิดค่ะเกิดเนี่ยจ้ะพี่น้องสวยมากๆจ้ะมีแต่ต้นอวบๆสวยๆจ้ะ วันนี้ก็เลยว่าจะทำไอ้ลาบนะคะ ทำลาบไก่งวงจ้า วันนี้ว่าจะทำลาบไก่งวงไม่รู้ว่าจะเอาต้นไหนดีมีแต่ต้นสวยๆเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู <laughs> โพดโพ โพดโพจ้ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แหมชึบตัดเลยตัดเลยชับชับชับ พี่น้องเบิ่งต้นเขางามคักจ้ะเบิ่งใบ อลังมากสวยมากจ้ะ เดี๋ยวก็จะตัดไปใส่ลาบนะจ๊ะ นี่จ้ะ กินกับลาบอร่อยมากไปทำยำก็อร่อยนะคะยำแบบปลาทอดยำปลาทอดสมุนไพรอย่างเงี้ยอร่อยจ้ะ นี่พี่น้องเบิ่งใบ สวยจริงๆสวยมากๆจ้ะ พอละแค่นี้พอแล้ว นี่จะได้เยอะแล้ว ได้แล้วจ้ะพี่น้องได้แล้วสะระแหน่สวยมาก งามบ่พี่น้อง งามเนาะจ้ะ น้องบัสทำงานบ่มื้อนี่หืมหลีกทาง หลีกทางคนจะยังหลีกทางลูกหลีกทาง ไปไป ไปอย่าจม อย่าจมบ่ทันได้เฒ่าอย่าเฝ้าจม มีไข่ วันนี้มีไข่ตัวเล็กสองฟองจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ไข่ตัวเล็กสองฟองจ้ะ ได้สองฟองมื้อนี้สงสัยเขาอันจะไข่มื้ออื่นเช้าจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาบ่ไข่อันมื้อนี้หลายมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเขาก็จะไข่เพิ่มจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นไก่ไข่เซลกี้เด้อจ้ะพี่น้อง ลูกใหญ่อยู่จ้ะ ลูกใหญ่ไอเกือบเท่าๆกับไข่ใหญ่เลยจ้ะ แต่ก็บ่ใหญ่เท่าไข่ใหญ่จ้ะ แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยัง ฮะเป็นหยังพวกเจ้าเป็นหยัง น้องบัด น้องบัดจมเฮ็ดหยัง น้องบัดคือจมดีแท้หืม มาดูเล้าใหญ่กันจ้า เล้าใหญ่ เล้าใหญ่มีจักหน่วยนี่ มีหนึ่งหน่วยจ้ะพี่น้อง นี่ เป็นสามหน่วยจ้า ได้สามหน่วยจ้ามื้อนี้ ได้บ่หลาย <laughs> สงสัยมื้ออื่นเช้าจะพร้อมใจกันไข่จ้ะพี่น้องจ้า สามลูกก็พอกินแล้วค่ะ ได้แล้วจ้าสะระแหน่กับไข่สามฟองจ้า วันนี้ บ่แตกต่างกันหลายเด้จ้าพี่น้องเบิ่ง ไก่ไข่อันนี้ อันนี้ไก่ไข่ตัวเล็กเด้อค่ะ สองอันนี้จ้ะ สีแดงๆนั่นไข่ไก่ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยจ้า เบิ่ง ได้อยู่จ้ะพี่น้อง มึง ไข่ใหญ่อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้องอัปเดตกุหลาบวันนี้จะสวยมากๆเลย กำลังบานจ้ะพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยกุหลาบแหม อ่อนซ่อนจ้ะพี่น้องเบิ่ง กำลังบานดอกเล็กๆเต็มเลยจ้ะ ประทับใจ <laughs> อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งน้ำชาพี่น้องมื้อนี้ งามอีหลีจ้ะพี่น้องกลิ่นหอมด้วยกลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ มึงดูพี่น้องอู้อ่อนซ่อนเพิ่น เบิ่งจะแม่นเพิ่นงาม งามคักงามแน่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้ป่าจ้า นี่จ้ะ สวยเนาะ สวยมาก สีม่วง งามบ่พี่น้อง ดอกไม้ป่าจ้ะปะ ดอกไม้ชนิดนี้เขาจะชอบน้ำมากจ้ะ เขามักน้ำค่ะพี่น้อง นี่กำลังบานกำลังออกเยอะเลยจ้ะ เขาชอบน้ำจ้า ขาดน้ำไม่ได้จ้ะ สวยมากเลย นี่จ้ะ สวยเนาะ ดอกอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ชื่อดอกยังบุพี่น้อง แต่สวยมาก คุณใจเบิ้งสตรอเบอรี่ เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากพี่น้อง <laughs> สตรอเบอรี่ฝนลองปลูก ทดลองปลูกในกระถางนะคะพี่น้อง ได้ผลดีเกินคาดเลยค่ะ ดูลูกเขาเยอะมากจ้า เอาไปแขวนได้ด้วยนะคะ นี่เอาไปแขวนประดับบ้านได้ด้วย แล้วก็อ่า แล้วก็ไอ ทานได้ด้วย ประดับบ้านเป็นดอกไม้ ทานได้ด้วยสวยด้วยจ้า เบิงเบิงพี่น้อง งาม
จ้ะปลูกในกระถางสวยเหมือนกันจ้ะ นี่ปลูกเป็นไม้ประดับจ้ะเห็นไหม นี่ปลูก งามนะพี่น้อง
จ้ะ
อืม
จะมารวนไก่งวงเห็นสะระแหน่อยู่หลังบ้านแล้วโอ้ยงามจ้ะพี่น้อง งามมากๆอดใจบ่ไหว อดใจบ่ไหว <laughs> อยากกินลาบขึ้นมาทันทีจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยจะมารวนไก่งวงไว้จ้ะเห็นไหมคะถ้าเป็นไก่งวงเขาก็จะมันไม่เยอะจ้ะจะไม่เหมือนไก่นะคะจะไม่เหมือนเนื้อไก่ธรรมดาจ้ะ อืม ข้าวสุกแล้วจ้า พี่น้องข้าวสุกแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวมะลิฝนหมดจ้ะพี่น้องก็เลยจะกินข้าวกล้องแทนจ้ะ ข้าวกล้องนี่ไม่อร่อยนะคะแต่ว่ามีประโยชน์จ้ะ แต่เม็ดเขาก็จะสวยค่ะเม็ดสวยเอาไปผัดอร่อยจ้ะ ข้าวกล้อง รวนเนื้อไก่งวงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะมาทำลาบกันนะจ๊ะ ใส่อย่างก่อนดีใส่น้ำปลาก่อนเนาะพี่น้อง น้ำปลา มะนาวลูกหนึ่งจ้ะ ชอบใส่ข้าวคั่วเยอะๆมักแบบใดก็ใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ พริกนี่แดงซื้อได้จ้ะแต่ว่าบ่เผ็ดจ้ะพี่น้อง ชิมดูก่อน อืมอร่อยละ ผักลงไปเลยจ้ะ ก็จะมีหอมแดงใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดง สะระแหน่แล้วก็ผักชีต้นหอมจ้า ใบสะระแหน่ด้านหน้านิดนึงจ้า อืมน่าทานมาก นี่ก็จะเป็นลาบมือค่ำจ้ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามาได้จ้ากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง ลาบลาบมือค่ำจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้าฝนจะเอกินก้อนสามีจ้ะมื้อนี้เพราะว่า เพิ่นไอมีประชุมนะคะพี่น้องเพิ่นมีประชุมรอบค่ำมีประชุมอัน อ่า กับทีมงานเพิ่นจ้ะพี่น้อง อืม เพิ่นว่าเดี๋ยวประมาณ ประมาณสองทุ่มจ้ะ อืม อร่อยจ้ะ อืม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ผักกาดจ้ะพี่น้อง ผักกาดหลังบ้านเราจ้า อืม อืม กินกับลาบแซ่บจ้ะพี่น้อง ผักหมดพี่น้อง ผักหมดจ้าก็เลยมานั่งกินอยู่ ก็เลยมานั่งกินอยู่นานผัก <laughs> อืม อร่อยจ้ะ สะระแหน่จ้ะพี่น้อง อืม กินสดเลยจ้าปลอดสารแน่นอน อืม อร่อยมาก อืม พี่น้อง อืม ยอดอ่อนๆงามๆจ้ะ ยิ่งเด็ดเขายิ่งแตกจ้ะพี่น้อง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกจ้ะ ยิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งแตกออกเรื่อยๆจ้า อร่อยมาก หอม หอมสะระแหน่มากจ้ะ อืม อืม พี่น้อง อืม อืม อืม
ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะจ๊ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝนมาซิมมันสะระแหน่สดๆให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้ะ สดมากจ้ะสดมากๆเอาอีกสักคำ <laughs> อืม อืม อร่อย แต่ละพี่น้องเริ่มจะอิ่มแล้วจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า